จะเป็นยังไงเมื่อเดทแรกในรอบหลายปีของเธอได้กลายเป็นฝันร้ายเพราะข้อความข่มขู่จากแอป DigiDrop เธอจึงเริ่มสงสัยใครในร้านอาหารแห่งนี้คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้กันแน่ สวัสดีครับ พบกับ Champ Studio วันนี้จะมาสปอยหนังระทึกขวัญเรื่อง Drop หนังปี สองพันยี่สิบห้า นำแสดงโดย Meghann Fahy Brandon Sklenar และ Liz Diamond หลังไวโอเลตถูกซ้อมจนสะบักสะบอม สามีก็ตามลงมาเล่นงานเธอซ้ำ เธอที่เจ็บทั้งกายและใจเลยเผลอจ้องหน้าสามีเขม็ง สามีเลยยื่นอาวุธให้พร้อมกับท้าทาย แค้นนักก็ยิงมาสิวะ เธอที่โมโหจัดจึงตัดสินใจจะเหนี่ยวไก ปัจจุบัน หลังไวโอเลตให้คำปรึกษากับผู้หญิงคนหนึ่ง พอจบการสนทนา เฮนรี่ก็ส่งข้อความเข้ามาถาม ตกลงวันนี้เราเดทกันไหมเธอที่กำลังคิดคำตอบเพลินๆ แต่ถูกช่างที่จะมาขอจดมิเตอร์ทัก แล้วเธอไม่ทันเห็น เลยเผลออุทานออกมาด้วยความตกใจ ตกเย็น ขณะไวโอเลตกำลังทำกับข้าว แล้วลูกบังคับรถมาเล่นกับเธอ สักพักน้องสาวก็มา นั่นเลยทำให้รู้ เธอตกลงจะไปเดทกับเฮนรี่ ซึ่งคุยกันผ่านแอปมาประมาณสามเดือน เพียงแต่เธอแต่งตัวไม่ได้เรื่อง น้องเลยมาช่วยเลือกชุดให้ใหม่แล้วพอเห็นเธอประหม่าเนื่องจากไม่ได้เดทมาหลายปี น้องก็ให้กำลังใจว่า ผู้ชายทุกคนไม่ได้แย่เหมือนสามี อีกอย่างนี่ก็เป็นแค่การเดท ดังนั้นถ้าเธอไม่ชอบก็แค่ก้าวออกมา หลังไวโอเลตฝากลูกเอาไว้กับน้อง แล้วเดินทางไปถึงสถานที่นัดหมาย เฮนรี่ก็ส่งข้อความมาบอก ให้เธอไปรออยู่ที่บาร์ก่อน เพราะเขาจะมาสายสักสิบนาที เธอก็ไปบอกกับพนักงานต้อนรับตามนั้น จังหวะที่ไวโอเลตเดินไปที่บาร์แล้วหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเช็ค เธอก็ชนเข้ากับชายหนุ่มคนหนึ่ง หมอนั่นที่เห็นโทรศัพท์เธอตกเลยเก็บมาคืน พร้อมกับแอบมองเธอ ทว่าเธอก็ไม่ทันได้สังเกต เพราะมัวแต่ดูโทรศัพท์ครับ ขณะไวโอเลตมาสั่งเครื่องดื่มแล้วแชทไปหาน้องสาว เมื่อบาร์เทนเดอร์นำเครื่องดื่มมาเสิร์ฟก็ชมชุดที่เธอใส่ เนื่องจากอยากจะให้กำลังใจ เพราะมองออกเธอคงมาเดท เธอกับบาร์เทนเดอร์เลยคุยกันอย่างถูกคอ ด้านไวโอเลตเธอถูกชายวัยกลางคนทัก เพราะเข้าใจผิดคิดว่าเธอเป็นคู่เดท เนื่องจากเขาไม่เคยเห็นหน้าคู่เดทมาก่อน เพราะคู่เดทไม่ชอบเล่นโซเชียล เธอที่เห็นเขาประหม่าเพราะพลาดตั้งแต่เริ่ม เลยพูดให้กำลังใจ เขาเลยขอบคุณเธอ ทว่าพอจะชวนคุย ชายอีกคนก็ดันเข้ามาจีบเธอพอดี ส่วนบาร์เทนเดอร์เมื่อเห็นชายคนนั้นหรือนักเปียโนจีบไวโอเลตก็บอกให้เลิกยุ่งกับเธอซะ เพราะเธอมีคู่เดทแล้ว ทว่าหมอนั่นก็ไม่สน เธอที่ได้ยินหมอนั่นยังเซ้าซี้ถาม เธอชอบเพลงอะไร เลยตอบ Baby Shark หมอนั่นที่รู้เธอมีลูกจึงเลิกยุ่งกับเธอ นั่นเลยทำให้บาร์เทนเดอร์ที่ได้ฟังสะใจมาก จังหวะที่บาร์เทนเดอร์ชวนไวโอเลตพูดคุย เพราะต่างคนต่างมีลูกเหมือนกัน คู่เดทของชายวัยกลางคนก็มา ไวโอเลตที่เห็นคู่เดทดูจะไม่ค่อยชอบชายวัยกลางคนสักเท่าไรเลยยกนิ้วให้กำลังใจชายวัยกลางคนครับ ขณะไวโอเลตแชทไปขอให้น้องสาวส่งรูปลูกมาให้ดูหน่อยเธอก็ได้รับ DigiDrop จากคนไม่รู้จักชวนเธอมาเล่นอะไรสนุกๆด้วยกันเธอที่ไม่รู้ใครส่งมาจึงกดปฏิเสธไปจังหวะที่ไวโอเลตนั่งดูโปรไฟล์ของเฮนรี่บุคคลปริศนาก็ส่ง DigiDrop มาหาเธออีกเธอที่ตอนแรกไม่สนใจเลยมองไปรอบๆทว่าก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าใครเป็นคนส่งมาเนื่องจากทุกคนต่างดูมือถือเฮนรี่ก็มาพอดีครับเมื่อเฮนรี่พาไวโอเลตไปนั่งยังโต๊ะที่จองไว้เขาก็ขอโทษที่ต้องนำกล้องติดตัวมาด้วยเนื่องจากกลัวถ้าทิ้งไว้ในรถจะถูกขโมยไป เธอที่รู้เขาทำงานเป็นช่างภาพเลยไม่ได้ติดใจอะไร เมื่อเฮนรี่กับไวโอเลตคุยกันแล้วต่างเคอะเขินเนื่องจากนี้เป็นครั้งแรกที่ได้พบหน้ากันจริงๆเธอก็ขออนุญาตวางโทรศัพท์ไว้บนโต๊ะเผื่อน้องสาวจะติดต่อมาเพราะนี่ก็เป็นครั้งแรกที่เธอห่างลูกเขาก็โอเคแถมยังมีของเล่นติดไม้ติดมือมาฝากให้กับลูกของเธอด้วยเธอเลยรู้สึกประทับใจเขามาก ต่อมาเมื่อเด็กเสิร์ฟมารับออเดอร์แล้วรู้นี่เป็นเดทแรกของทั้งคู่เด็กเสิร์ฟก็บอกเหมือนกันเพราะตนเองก็เพิ่งมาทำงานวันนี้เป็นวันแรกจึงลืมหยิบเมนูมาทั้งคู่ก็ไม่ถือสาทว่าพอเด็กเสิร์ฟเริ่มจะพูดมากและทำตัวดีเกินเบอร์ทั้งคู่ก็อดที่จะขำไม่ได้ด้านไวโอเลตเธอคิดว่าน้องสาวส่งข้อความเข้ามาเลยขอดูโทรศัพท์ทว่ากลับเป็นบุคคลปริศนาอีกแล้วแถมครั้งนี้มันยังบอกให้เธออย่ากดปฏิเสธอีกเฮนรี่ที่เห็นเธอกังวลเลยถามมีปัญหาอะไรหรือเปล่า หลังไวโอเลตโชว์ข้อความจากบุคคลปริศนาให้เฮนรี่ดูเขาที่เคยโดนแกล้งแบบนี้มาก่อนก็บอกคงเป็นคนแถวนี้แหละที่ส่งมาจึงชวนเธอไขปริศนาเล่นๆเธอคิดว่าใครเป็นคนส่งมากันแน่จังหวะที่ไวโอเลตกับเฮนรี่ตัดคู่นั้นคู่นี้ออกโดยเหตุผลแตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นคู่หญิงชายชราคู่ชายวัยกลางคนและกลุ่มวัยรุ่นบุคคลปริศนาก็ส่งข้อความเข้ามาอีกตอนแรกเธอก็ไม่สนใจแต่พอมันรู้ชื่อเธอก็เริ่มกังวลขึ้นมาครับ ด้านเฮนรี่เมื่อบอกกับไวโอเลตว่าแอปทำงานยังไงจนเธอรู้แอปสามารถมองเห็นทุกคนที่อยู่รอบๆเธอโดยมีระยะการส่งอยู่ราวๆห้าสิบฟุตดังนั้นคนส่งก็น่าจะอยู่ในห้องอาหารแห่งนี้เธอก็ประทับใจเขามากยิ่งกว่าเดิม หลังไวโอเลตได้รับข้อความเยาะเย้ยจากบุคคลปริศนาแล้วเด็กเสิร์ฟเข้ามานำเสนอเมนูเธอที่เริ่มจะรำคาญเพราะมันยังคงส่งข้อความเข้ามาไม่เลิกเธอก็ยอมกดเล่นเกมกับมันโดยที่มันก็บอกเธอว่าให้ลองเช็คกล้องวงจรปิดดู เธอที่เห็นมีไอ้โม่งอยู่ในบ้านของเธอเลยถึงกับตกใจมากครับด้านเฮนรี่เมื่อสั่งอาหารเสร็จและเห็นไวโอเลตดูแปลกๆก็ถามเธอเป็นอะไรหรือเปล่าทว่ายังไม่ทันที่เธอจะได้ตอบบุคคลปริศนาหรือคนร้ายก็ส่งข้อความเข้ามาสั่งให้เธอหุบปากไว้ เธอที่เครียดจัดเลยจะแอบโทรหาเก้าหนึ่งหนึ่งที่ห้องน้ำแต่มันก็โคลนโทรศัพท์ของเธอเอาไว้แล้วจึงรู้ความเคลื่อนไหวดังนั้นเลยส่งข้อความเข้ามาขู่ให้เธออย่าริทำอะไรโง่ๆจะดีกว่า จังหวะที่ไวโอเลตกำลังเครียดสุดๆเธอก็เดินชนชายหนุ่มคนเดิมหมอนั่นที่เห็นเธอดูตื่นตระหนกเลยถามเธอโอเคหรือเปล่าเธอเลยตอบเธอสบายดีจากนั้นก็รีบขอตัวเมื่อไวโอเลตไปเข้าห้องน้ำเลยเห็นกลุ่มสาวๆเธอเลยจะไปขอความช่วยเหลือแต่คนร้ายก็ส่งข้อความเข้ามาขู่อีกเธอที่ไม่แน่ใจคนร้ายเห็นและได้ยินเธอหรือเปล่าเลยทำทีขออายไลเนอร์เพื่อจะแอบเขียนข้อความแต่ก็ดันเขียนไม่ติดแถมสาวๆยังมองเธอเหมือนคนเสียสติเลยพากันหนีไปเธอเลยรู้สึกเครียดมากด้านไวโอเลตเธอลองสำรวจภายในห้องน้ำเพราะอยากรู้คนร้ายแค่ขู่หรือเห็นเธออยู่จริงๆสักพักเธอก็พบมีกล้องซ่อนอยู่ที่แจกันดังนั้นพอมีผู้หญิงอีกคนเข้ามาเธอจึงไม่กล้าขอความช่วยเหลืออีก หลังไวโอเลตกลับมาที่โต๊ะอาหารและถูกเฮนรี่ถามทุกอย่างโอเคไหมเธอก็อ้างเธอกังวลเรื่องลูกเนื่องจากไม่เคยห่างกันเขาเลยขอโทษที่เดินหน้าชวนเธอออกเดทเร็วเกินเธอเลยรีบบอกไม่ใช่ความผิดของเขาเลยครับจังหวะที่ไวโอเลตกำลังคุยกับเฮนรี่และเพิ่งจะสังเกตที่โต๊ะของเธอเองก็มีกล้องแอบติดไว้เธอก็ส่งข้อความไปถามคนร้ายมันเป็นใครกันแน่แต่นอกจากมันจะไม่บอกยังแกล้งเธอโดยการทำให้เธอระแวงทุกคนส่วนเฮนรี่เมื่อเห็นไวโอเลตมองไปรอบห้องก็ถามเธอลำบากใจอะไรอยู่หรือเปล่าเธอเลยแสร้งบอกเธอกลัวความสูงเขาเลยให้เด็กเสิร์ฟหาโต๊ะให้ใหม่แต่พอหาได้แล้วและจะพากันย้ายที่นั่งคนร้ายก็ดันส่งข้อความเข้ามาขู่ให้เธอกลับไปนั่งที่เดิมเธอเลยต้องยอมทำตามโดยที่เด็กเสิร์ฟก็เซ็งสุดๆที่มาทำงานวันแรกก็ต้องมาเจอกับลูกค้าเรื่องมากซะแล้วจังหวะที่ไวโอเลตเดินกลับไปที่โต๊ะและลอบสำรวจมีกล้องติดตั้งอยู่ที่ไหนบ้างเฮนรี่ที่เห็นเธอไม่มีอารมณ์จะเดทก็รู้สึกแย่ส่วนเธอพอได้รับข้อความจากคนร้ายให้มีความสุขกับการเดทเข้าไว้ไม่อย่างนั้นมันจะจัดการกับลูกของเธอเธอที่ไม่เข้าใจมันต้องการอะไรแต่ก็ยอมทำตามที่มันสั่งไปก่อนขณะไวโอเลตพยายามทำให้บรรยากาศกลับมาดีเหมือนเดิมพนักงานต้อนรับก็เข้ามาถามที่นั่งตรงนี้โอเคหรือยังเพราะเฮนรี่ย้ำนักย้ำหนาอยากได้วิวตรงนี้เขาก็งุนงงเขาบอกแบบนั้นไปด้วยเหรอเธอก็เริ่มสงสัยขึ้นมา หลังไวโอเลตได้รับข้อความจากคนร้ายได้เวลาทำงานแล้วเธอก็ชวนเฮนรี่สั่งอาหารเพื่อจะแอบคุยกับคนร้ายว่ามันต้องการอะไรจนได้รู้มันอยากให้เธอขโมย เอส ดี card ออกมาจากกล้องของเฮนรี่ครับ ด้านไวโอเลตเมื่อคิดหาทางอยู่สักพักเธอก็ใช้จังหวะที่เฮนรี่สั่งอาหารแอบถอดนาฬิกาไว้ในกระเป๋าเสื้อผ้าแล้วแซงบอกกับเฮนรี่ว่าเธอทำนาฬิกาหายเลยอยากให้เขาช่วยหาโดยให้เขาออกไปดูที่ด้านนอกส่วนเธอจะหาอยู่แถวโต๊ะซึ่งเขาก็ยินดีช่วยเต็มที่จังหวะที่ไวโอเลตเห็นเฮนรี่เดินออกไปหานาฬิกาแล้วเธอเปิดกล้องของเฮนรี่ขึ้นมาดูเลยได้เห็นภาพถ่ายของนายกเทศมนตรีและหลักฐานการฉ้อโกงมากมายซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่เฮนรี่เดินกลับมาโชคดีที่เธอดึง เอส ดี card แล้วกลับมานั่งที่เดิมได้ทันเขาเลยไม่ได้สงสัยอะไร ด้านไวโอเลตเมื่อได้ยินเฮนรี่ขอโทษว่าหานาฬิกาไม่เจอเธอที่ได้รับคำสั่งจากคนร้ายให้ไปที่ห้องน้ำก็ทำทีขอไปดูว่าเธอลืมนาฬิกาไว้ที่ห้องน้ำหรือเปล่าเขาที่เห็นเธอลุกออกจากโต๊ะไปอีกแล้วเลยรู้สึกแย่มากเมื่อไวโอเลตไปถึงห้องน้ำแล้วได้รับคำสั่งให้ทุบทำลาย เอส ดี card ทิ้งเธอก็รีบทำตามที่มันบอกทว่ามันก็ยังไม่ยอมปล่อยลูกของเธอเนื่องจากยังมีอีกงานให้ทำซึ่งก็คือเธอจะต้องนำของเหลวที่มันซ่อนไว้ในตู้ทิชชู่ไปเทใส่ลงในเครื่องดื่มของเฮนรี่เพื่อที่เฮนรี่จะได้จากไปอย่างสงบเธอก็ไม่ยอมทำแต่พอถูกขู่หรือเธอจะให้มันจัดการกับลูกชายของเธอเธอก็เปลี่ยนไปตอบตกลงจังหวะที่ไวโอเลตกลับมาที่ห้องอาหารแล้วยืนเหม่อจนถูกพนักงานต้อนรับทักเธอหานาฬิกาเจอไหมพอเธอตอบว่าหาไม่เจอเธอที่เริ่มสงสัยก็ตามไปสอบถามพนักงานต้อนรับว่าแน่ใจนะไม่มีใครจองโต๊ะนั้นในเวลาเดียวกับพวกเธอเพราะเฮนรี่ไม่ได้ย้ำเรื่องจะต้องนั่งที่โต๊ะโต๊ะนั้นให้ได้พนักงานต้อนรับก็ยืนยันเธอนั่งถูกโต๊ะแล้วเธอที่เห็นพนักงานต้อนรับพาแขกคนอื่นๆเข้าไปในห้องอาหารเลยใช้จังหวะที่พนักงานต้อนรับไม่อยู่เข้าไปใช้โทรศัพท์เพื่อจะโทรหาเก้าหนึ่งหนึ่งทว่าสายก็ถูกตัดเธอเลยเปลี่ยนไปเช็คคนที่นั่งอยู่รอบๆและเปิดหาเว็บฮอตไลน์เพื่อจะขอความช่วยเหลือแทนทว่าพอจะกดส่งข้อความคนร้ายก็ดันรู้เนื่องจากมีกล้องจับภาพของเธอได้เธอเลยไม่กล้าส่ง ทันใดนั้นเธอก็เห็นชายหนุ่มเกือบจะชนกับพนักงานต้อนรับเธอที่จำได้ว่าตอนมาถึงเธอก็ชนกับหมอนั่นแถมหมอนั่นยังดูมือถือตลอดเวลาก็สงสัยหมอนั่นขึ้นมาครับด้านไวโอเลตเธอตัดสินใจเข้าไปคุยกับชายหนุ่มเพื่อจะจับผิดว่าชายหนุ่มใช่คนร้ายหรือเปล่าก็เลยถามทำไมถึงนั่งอยู่คนเดียวชายหนุ่มจึงตอบเพราะน้องสาวยังไม่มาจากนั้นก็ย้อนถามเธอกำลังเดทอยู่ไม่ใช่เหรอทำไมถึงไม่กลับไปนั่งโต๊ะล่ะเพราะคู่เดทหรือเฮนรี่มองมาเธอก็ไม่พอใจ แล้วในจังหวะที่เธอเดินกลับโต๊ะ ส่วนหมอนั่นก้มลงมองโทรศัพท์ จู่ๆคนร้ายก็ส่งข้อความมาหาเธอว่าให้หยุดทำแบบนี้เสียทีเพราะมันเสียเวลา เธอเลยยิ่งสงสัยหมอนั่นทว่าก็ยังไม่มั่นใจนักว่าหมอนั่นจะใช่คนร้ายหรือเปล่า เมื่อไวโอเลตกลับมาที่โต๊ะแล้วเห็นเฮนรี่เจอกลับ เนื่องจากคิดว่าเธอทำแบบนี้เพราะไม่อยากเดทกับเขาแค่ไม่กล้าบอกตรงๆ เธอก็ปฏิเสธ แล้วยิ่งถูกคนร้ายกดดัน อย่าปล่อยให้เฮนรี่หนีไปได้ ไม่อย่างนั้นมันจะสั่งไอ้โมงให้จัดการกับลูกของเธอ เธอก็ใช้มารยาหญิงแก้ตัว โดยเข้าไปจูบเขา สุดท้ายเธอจึงรั้งเขาเอาไว้ได้ ผิดกับชายวัยกลางคนที่ถูกคู่เดทด่าแล้วทิ้งไป เธอเลยรู้สึกเห็นใจชายวัยกลางคนมาก หลังเด็กเสิร์ฟเอาบิลมาให้เฮนรี่แล้วรู้เขาเปลี่ยนใจจะอยู่ทานอาหารกับไวโอเลตต่อ เด็กเสิร์ฟก็ดีใจไปกับทั้งคู่ ในขณะที่เธอเมื่อคนร้ายส่งข้อความให้เธอรีบลงมือ ก็เป็นเวลาเดียวกับที่นักเปียโนบรรเลงเพลง Baby Shark เธอเลยคิดอะไรขึ้นมาได้ ด้านไวโอเลตเธอทำทีเป็นหยิบลิปสติกขึ้นมาทาปาก แต่จริงๆคือแอบเขียนข้อความขอความช่วยเหลือลงบนแบงค์เพื่อให้เด็กเสิร์ฟเอาไปให้กับนักเปียโน ซึ่งในระหว่างที่เธอกำลังลุ้นว่านักเปียโนจะเห็นไหม เธอก็ชวนเฮนรี่คุยจนได้รู้ เขาทำงานเป็นช่างภาพสื่อให้กับนายกเทศมนตรีมาห้าปีแล้ว เพียงแต่พูดได้ไม่เต็มปากว่านายกเทศมนตรีเป็นคนดีไหม เธอเลยเล่าให้เขาฟังบ้างว่า เธอเองก็มีเรื่องที่ทำให้ลำบากใจ เพราะเคยเป็นเหยื่อถูกสามีทำร้ายร่างกาย ตอนนี้เลยนำเอาประสบการณ์นั่นมาให้คำแนะนำกับคนอื่นๆ ทันใดนั้นนักเปียโนก็พัก เธอที่เห็นนักเปียโนหยิบทิปของเธอไปเลยพยายามมองว่านักเปียโนจะช่วยโทรหา เก้าหนึ่งหนึ่ง ให้ไหม ซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่เฮนรี่ได้รับข้อความเลยขอตัวออกไปคุยโทรศัพท์ หลังไวโอเลตเห็นนักเปียโนหยิบมือถือขึ้นมา แต่ไม่แน่ใจเลยกดโทรออกไหม เพราะดันมีคนมายืนบังพอดี เมื่อนักเปียโนได้เครื่องดื่ม หมอนั่นก็กลับมาบรรเลงเพลงต่อ เธอที่เห็นหมอนั่นไม่ยอมหันมาสบตากับเธอเลย จึงรู้สึกหมดหวังมาก จังหวะที่เฮนรี่กลับมาหาไวโอเลตที่โต๊ะ และเด็กเสิร์ฟยกอาหารมาให้ พอเธอจะทาน เธอก็พบในจานมีแบงค์ที่เธอมอบให้กับนักเปียโนซ่อนอยู่ เธอเลยตกใจ แต่ก็ไม่เท่ากับที่หลังจากนั้น คนร้ายได้ส่งข้อความมาบอก ให้เธอรอดูผลของการกระทำ ไม่นานนัก นักเปียโนก็ล้มลงหมดสติ ทุกคนเลยรีบเข้าไปช่วยเหลือ โดยที่คนร้ายก็ส่งข้อความมาบอกกับเธออีกว่า ไม่ใช่แค่หมอนี่ที่จะโดนลงโทษ เธอเลยรีบเปิดกล้องดู แล้วพอเห็นว่าน้องสาวถูกทำร้าย ส่วนลูกชายถูกนำไปขังไว้ในห้อง เธอก็พยายามขอร้องให้มันอย่าทำร้ายใคร มันเลยบอกงั้นเธอก็ควรรีบทำงานนี้ให้เสร็จเสียทีด้านไวโอเลตเมื่อเห็นนักเปียโนลุกขึ้นไปที่ลิฟต์ได้ก็โล่งอกทว่าคนร้ายก็ส่งข้อความเข้ามาเยาะเย้ยว่าหมอนั่นคงจะไปถึงล็อบบี้แบบยังมีชีวิตไม่ได้แน่และรายต่อไปจะเป็นลูกชายของเธอเธอที่เห็นมีรถพยาบาลถูกเรียกมาที่ตึกก็กลับมาเป็นกังวลอีกครั้งดังนั้นจึงรีบตัดสินใจจบงานโดยการชวนเฮนรี่มาดื่มด้วยกันทีแรกเขาก็ปฏิเสธแต่พอถูกเธอหว่านล้อมสุดท้ายก็ยินยอมจังหวะที่ไวโอเลตอาสาไปสั่งเครื่องดื่มเองเพราะเด็กเสิร์ฟติดแขกเธอก็เผลอเดินชนกระเป๋าสะพายตกเฮนรี่เลยรู้เข้าจนได้ว่าเธอโกหกเรื่องนาฬิกาเมื่อบาร์เทนเดอร์รินเครื่องดื่มให้ไวโอเลตเธอที่เห็นทางสะดวกเลยจะเติมพิษใส่ลงไปในเครื่องดื่มแต่คนร้ายก็ส่งข้อความมาบอกให้เธอกลับไปทำที่โต๊ะเนื่องจากมันอยากเห็นว่าเธอลงมือจริงนั่นเลยทำให้เธอเครียดยิ่งกว่าเดิมด้านบาร์เทนเดอร์เมื่อเห็นไวโอเลตดูแปลกไปก็สงสัยเพียงแต่ไม่ได้ซักไซส่วนเธอพอนำเครื่องดื่มไปให้เฮนรี่เขาก็นำนาฬิกาออกมาคืนพร้อมถามกับเธอตรงๆทำไมเธอถึงต้องโกหกและมีอะไรอยากให้ช่วยไหมเพราะหลังจากเธอได้รับ DigiDrop เธอก็เปลี่ยนไปนั่นเลยทำให้เธอย้อนกลับไปคิดถึงอดีตที่พอสามีมอบอาวุธให้แล้วท้าทายเธอให้ยิงมาสิเธอก็ไม่กล้าสามีเลยริบอาวุธคืนก่อนจะนำไปจัดการกับลูกปัจจุบันไวโอเลตถามเฮนรี่ทำไมเขาถึงติดต่อเธอทั้งที่เธอมีลูกแล้วเขาก็ตอบคงเพราะเธอดูจริงใจไม่ได้ปรุงแต่งแถมเธอยังเป็นแม่ที่ดีด้วยเธอก็บอกเธอไม่ได้เป็นอย่างที่เขาเห็นเพราะตอนที่สามีจะจัดการลูกเธอขี้ขลาดจนแม้แต่จะเข้าไปช่วยลูกยังไม่กล้าเลยเขาก็ปลอบเธอโดยการเล่าเรื่องของตัวเองให้ฟังว่าเขาเองก็เคยมีความสัมพันธ์แย่ๆเพราะไว้ใจคนคนนั้นมากเกินไปทั้งที่คนคนนั้นแย่ชอบทำร้ายผู้คนแต่เขากลับเงียบแถมพอพยายามจะทำในสิ่งที่ถูกต้องก็ดันรู้สึกผิดซะอย่างนั้นขณะไวโอเลตกำลังคุยกับเฮนรี่และคนร้ายส่งข้อความเข้ามาเร่งให้เธอรีบลงมือเธอก็แซงบอกเธอลืมมะนาวเพื่อที่จะให้เฮนรี่ไปเอาที่บาร์แล้วจะได้ใช้จังหวะนั้นแอบใส่พิษลงไปในเครื่องดื่มจังหวะที่ไวโอเลตกำลังทำตามแผนบาร์เทนเดอร์ก็ทักเฮนรี่ว่าต้องการมะนาวแล้วเหรอเพราะเมื่อกี้บาร์เทนเดอร์จะให้แต่ไวโอเลตไม่เอาเฮนรี่ก็กลับมาสงสัยเธออีกครั้ง ส่วนเธอขณะจะลงมือเด็กเสิร์ฟก็เข้ามาขัดจังหวะเธอเลยไม่ทันได้ใส่และพอเด็กเสิร์ฟไปเธอก็เห็นชายหนุ่มเปลี่ยนโต๊ะมานั่งอยู่ใกล้เธอแถมทันทีที่หมอนั่นกดโทรศัพท์ยังเป็นจังหวะเดียวกับที่คนร้ายส่งข้อความเข้ามาหาเธออีกโดยบอกให้เธอรีบใส่พิษนั้นได้แล้วเธอจึงต้องทำตามที่มันสั่ง เมื่อเฮนรี่กลับมาหาไวโอเลตที่โต๊ะแล้วย้ำถามเราจะดื่มด้วยกันแน่ใช่ไหมเธอก็ยืนยันตามนั้นทว่าพอเห็นเขาจะดื่มจริงเธอที่ไม่อยากให้เขาเป็นอะไรไปก็ทำไวน์หกใส่เขาสุดท้ายเขาเลยยังไม่ได้ดื่มจังหวะที่เฮนรี่ขอตัวไปทำความสะอาดเสื้อผ้าคนร้ายก็ส่งข้อความมาต่อว่าไวโอเลตเธอที่หันไปสบตาเข้ากับชายหนุ่มพอดีเลยจะเดินเข้าไปต่อว่าทว่าน้องสาวของหมอนั้นก็มาพอดีเธอเลยสับสนถ้าหมอนั้นไม่ใช่คนร้ายแล้วจะเป็นใครกันด้านไวโอเลตเธอถูกบาร์เทนเดอร์เข้ามาทักว่าถ้าไม่ชอบเดทกับเฮนรี่ก็บอกได้เพราะบาร์เทนเดอร์จะช่วยเธอเลยบอกไม่ได้เป็นเพราะเฮนรี่หรอกแต่เป็นคนอื่นต่างหากจากนั้นเธอก็ลองสอบถามว่าบาร์เทนเดอร์พอจะรู้จักชายหนุ่มไหมบาร์เทนเดอร์เลยตอบรู้สิเพราะหมอนั่นกับน้องสาวเป็นแขกประจำเพียงแต่ปกติจะไปนั่งกันอยู่ตรงมุมนู้นซึ่งวันนี้โดนชายวัยกลางคนแย่งไปและก็ไม่ต้องสงสัยทำไมถึงถูกคู่เดททิ้งก็เพราะชายวัยกลางคนมัวจ้องเธออยู่ทั้งคืน หลังไวโอเลตระแคะระคายว่าชายวัยกลางคนอาจเป็นคนร้ายเธอก็เข้าไปชวนชายวัยกลางคนดื่มทว่าชายวัยกลางคนก็ปฏิเสธและเผลอเรียกชื่อเธอเธอเลยมั่นใจคนร้ายก็คือมันในขณะที่มันพอถูกเธอจับได้สุดท้ายก็ยอมรับแล้วสั่งให้เธอนั่งลง เมื่อคนร้ายสั่งไวโอเลตให้ดื่มเครื่องดื่มที่ยกมาให้แล้วเหลือแก้วที่มีพิษมันก็อธิบายให้เธอฟังจนเธอได้รู้มันเลือกจะนั่งตรงนี้เพราะเป็นตำแหน่งหลบกล้องส่วนที่ต้องกำจัดเฮนรี่ก็เพราะเขาร่วมมือกับ เอฟ บี ไอ ให้ข้อมูลการฉ้อโกงของนายกเทศมนตรีที่สำคัญมันเลือกเธอก็เพราะเธอเคยสังหารสามีจึงง่ายที่จะตกเป็นผู้ต้องสงสัยแม้ตอนนั้นจะรอดเพราะพยานหลักฐานไม่เพียงพอก็ตามเธอก็ปฏิเสธว่าเธอไม่ได้ทำจากนั้นภาพก็ย้อนกลับไปให้เห็นว่าจังหวะที่สามีจะจัดการลูกตำรวจก็มาสามีที่กลัวจะถูกจับกุมเลยตัดสินใจจบชีวิตตัวเองด้านคนร้ายนอกจากมันจะไม่เชื่อไวโอเลตยังเยาะเย้ยการตัดสินใจของเธอทำให้นักเปียโนต้องซวยเพราะจริงๆหมอนั่นจะโทรหาเก้าหนึ่งหนึ่งให้เธอโชคดีที่มันยับยั้งได้ทันโดยการส่งข้อความเข้าไปขู่จะจัดการกับลูกของเธอถ้าเกิดโทรออกหมอนั่นเลยยอมวางสายโดยไม่รู้เลยว่ามันแอบใส่พิษลงไปในเครื่องดื่มไว้ด้วยขณะไวโอเลตกำลังโมโหพอคนร้ายวางแผนใส่ความเธอเอาไว้หมดแล้วเฮนรี่ก็เดินเข้ามาหาเพราะสงสัยทำไมเธอถึงมานั่งอยู่ตรงนี้คนร้ายเลยพูดแก้ตัวโดยมีเธอคอยสนับสนุนแต่ก็ไม่วายแฝงไปด้วยคำพูดจิกกัดเฮนรี่เลยเอะใจดังนั้นพอเธอยื่นเครื่องดื่มให้เขาเลยปฏิเสธทว่าพอถูกคนร้ายกับเธอกดดันมากเข้าสุดท้ายก็ยอมดื่มแล้วกลับไปนั่งรออยู่ที่โต๊ะครับ ด้านคนร้ายเมื่อเห็นแผนการสำเร็จมันก็ยอมโทรเรียกให้เจ้าโม่งออกมาจากบ้านของไวโอเลตจากนั้นก็ทานของหวานอย่างสบายใจเธอเลยเล่าให้มันฟังว่าหลังโดนสามีทำร้ายสามีมักจะพาเธอไปทานของหวานซึ่งเธอก็ได้แต่แสร้งแสดงว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีเธอให้อภัยสามีและเชื่อว่าสามีจะไม่ทำแบบนี้อีกเหมือนกับคืนนี้ที่เธอก็ยังคงแสดงได้เก่งเหมือนเดิมเพราะจริงๆเธอไม่ได้เทพิษลงไปในเครื่องดื่มของเฮนรี่แต่แอบใส่ลงไปในของหวานของมันในตอนที่มันไม่ได้สนใจเพราะมัวมองเฮนรี่ดื่มหมดหรือเปล่าต่างหากมันที่รู้เข้าแบบนั้นเลยจะจัดการเธอโชคดีที่เฮนรี่เข้ามาผลักเธอออกเขาเลยได้รับบาดเจ็บแทนจังหวะที่คนร้ายเริ่มมีอาการไม่ค่อยดีแต่ยังคงพยายามจะเข้ามาทำร้ายไวโอเลตบาร์เทนเดอร์ก็เข้ามาช่วยเธอทว่าก็สู้แรงของมันไม่ไหวเลยพลอยถูกมันทำร้ายไปด้วยส่วนเธอเมื่อเห็นมันเผลอก็เข้าไปคว้าอาวุธทว่ามันก็หยิบขึ้นมาได้ก่อนเธอที่เห็นมันอยู่แถวๆกระจกร้าวที่ก่อนหน้านี้กระสุนของมันยิงไปโดนเข้าเลยคว้าของเล่นที่เฮนรี่จะให้ลูกปาเข้าไปที่กระจกตอนแรกมันก็คิดว่าเธอปาพลาดแต่แท้จริงเธอต้องการจะทำให้กระจกแตกเพื่อดูดมันออกไปซึ่งก็ได้ผลมันเลยตกตึกในขณะที่เธอเองก็ตกตามลงไปเช่นกันเพียงแต่ยังคว้าผ้าปูโต๊ะไว้ได้เฮนรี่เลยรีบดึงเธอขึ้นมาซึ่งก็ช่วยได้ทันเวลาก่อนที่ผ้าจะขาดพอดิบพอดีด้านไวโอเลตเมื่อเห็นเฮนรี่ปลอดภัยเพียงแต่ก่อนคนร้ายจะตกตึกมันได้โทรสั่งให้เจ้าโม่งกลับไปจัดการลูกของเธอเธอรู้อย่างนั้นก็รีบกลับไปช่วยลูกโดยระหว่างที่ขับรถเธอก็พยายามโทรหาน้องสาวไปด้วยเจ้าโมงที่ได้ยินเสียงโทรศัพท์เลยจะลงมาจัดการกับน้องสาวดีที่น้องรับโทรศัพท์ได้ก่อนเลยหลบได้ทันเวลาหลังน้องสาวต่อสู้กับคนร้ายแล้วพาลูกหลบเข้าไปซ่อนอยู่ในห้องพอมันเข้ามาได้มันก็ยิงน้องหนึ่งนัดทว่าพอยิงไปบนที่นอนก็ปรากฏว่าลูกไม่อยู่แต่หนีลงไปข้างล่างแล้วมันเลยจะตามไปเล่นงานทว่าไวโอเลตก็กลับมาถึงบ้านพอดีมันเลยเปลี่ยนมาไล่ล่าเธอแทนจังหวะที่ไวโอเลตต่อสู้กับคนร้ายและโดนมาเล่นงานเพราะมันมีแรงมากกว่าขณะมันจะเก็บเธอมันก็ถอดหมวกไอ้โม่งออกเธอเลยได้เห็นมันก็คือคนจดมิเตอร์เธอเลยเจ็บใจทันใดนั้นลูกก็บังคับรถของเล่นเพื่อนำปืนของคนร้ายมาส่งให้ถึงมือเธอเธอจึงรีบคว้าขึ้นมาแล้วนำมาจัดการกับมันหลังเรื่องราวทุกอย่างจบลงเมื่อไวโอเลตเห็นลูกกับน้องปลอดภัยเธอก็ดีใจจากนั้นภาพก็ตัดไปที่ข่าวรายงานว่าจากหลักฐานทั้งหมดนายกเทศมนตรีจึงถูกจับเฮนรี่ที่นอนอยู่โรงพยาบาลแล้วเห็นข่าวนี้เข้าเลยรู้สึกโล่งใจไม่นานนักไวโอเลตก็แวะมาเยี่ยมแล้วในขณะที่ทั้งคู่กำลังจับมือกันจู่ๆก็มีข้อความจาก DigiDrop เข้ามาเธอเลยตกใจ ทว่าน้องก็แค่แกล้งเล่น เธอเลยบ่นน้องยกใหญ่ ส่วนน้องพอเห็นเธอกับเฮนรี่ไปได้สวย ก็ปล่อยให้ทั้งคู่ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน สรุปนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของไวโอเลตที่เปิดใจนัดเดทอีกครั้ง ทว่าก็ดันไปเจอกับเฮนรี่ หนุ่มที่ต้องการจะเปิดโปงการโกงกินของนายกเทศมนตรีพอดี เธอเลยถูกคนร้ายใช้งาน โดยให้จัดการกับเฮนรี่ ทว่าสุดท้ายเธอก็ใช้ไหวพริบที่มีจนสามารถช่วยทุกคนและรอดชีวิตมาได้ ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง Drop หนังได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี หกจุดสอง คะแนน เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ